หน่วยที่ หก โภชนาการกับการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หนึ่ง หลักการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับวัย การกินอาหารที่เหมาะสมสำหรับวัยรุ่น หนึ่ง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ถูกหลักโภชนาการ กินในปริมาณที่เหมาะสม เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย สอง กินอาหารให้ครบสามมื้อ เพราะการลดอาหารมื้อใดมื้อหนึ่ง อาจทำให้ขาดพลังงานและขาดสารอาหารได้ โดยเฉพาะอาหารมื้อเช้า มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น เพื่อคงระดับน้ำตาลในเลือดให้สูง ซึ่งจะทำให้มีความสามารถในการเรียนรู้ได้ดี สาม ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีสารกาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา และน้ำอัดลม เพราะจะทำให้ร่างกายได้รับสารเสพติด และได้รับน้ำตาลเพิ่มขึ้น และ สี่ หลีกเลี่ยงการกินขนมขบเคี้ยว เพราะอาจจะทำให้อ้วนและขาดสารอาหารบางอย่างได้ นอกจากนี้ขนมขบเคี้ยวยังมีเกลือโซเดียมมาก ซึ่งอาจส่งผลให้เป็นโรคความดันเลือดสูง และโรคไตในอนาคตได้ การกินอาหารที่เหมาะสมสำหรับวัยทำงาน หนึ่ง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ สอง ใส่ใจต่อการกินอาหารเช้า สาม กินอาหารให้โปรตีนที่ย่อยง่าย สี่ ดื่มน้ำให้มากขึ้น ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว ห้า กินอาหารที่มีแคลเซียมเพิ่มมากขึ้น ควรดื่มนม กินปลาตัวเล็ก ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง และผักใบเขียว หก น้ำมันที่ปรุงอาหารควรเป็นน้ำมันพืชมากกว่าน้ำมันที่ได้จากสัตว์ เจ็ด กินธัญพืชและข้าวกล้อง เป็นอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูง มีวิตามิน และแร่ธาตุสำคัญหลายๆชนิด และ แปด งดอาหารขบเคี้ยวและของหวาน สอง โรคไม่ติดต่อเรื้อรังกับภาวะโภชนาการ ความหมายและตัวอย่างของโรค เอ็น ซี ดี เอส โรค เอ็น ซี ดี เอส หรือ Non-Communicable Diseases เป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คือไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค และไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ แต่เป็นโรคที่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ซึ่งจะมีการดำเนินโรคอย่างช้าๆ ค่อยๆสะสมอาการอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีอาการของโรคแล้ว มักจะเกิดการเรื้อรังของโรคด้วย จึงอาจจัดได้ว่าโรค เอ็น ซี ดี เอส เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังได้ ตัวอย่างของโรค เอ็น ซี ดี เอส โรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง เช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ถุงลมโป่งพอง โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคมะเร็งต่างๆ โรคอ้วนลงพุง โรคตับแข็ง และโรคสมองเสื่อม กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง โรคอ้วนลงพุง ความหมายของโรค โรคอ้วนลงพุง คือภาวะที่มีไขมันสะสมในร่างกายเพิ่มมากขึ้น โดยจะใช้ค่าร้อยละไขมันในร่างกาย มากกว่า ยี่สิบ ในชาย หรือมากกว่า สามสิบ ในหญิง ภาวะไขมันสะสมอาจมาจากไขมันใต้ผิวหนังมาก หรือจากไขมันในช่องท้องมาก ซึ่งวิธีการวัดไขมันมีหลายรูปแบบ ที่นิยมใช้คือการวัดจากดัชนีมวลกาย หรือ บี เอ็ม ไอ อาการของโรค ความดันโลหิตตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ แปดสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีในเลือด หรือ High Density Lipoprotein น้อยกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร สำหรับผู้ชาย และน้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร สำหรับผู้หญิง สาเหตุของโรค ได้แก่ กรรมพันธุ์ หยุดและเลิกบุหรี่ การรับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงเกินความต้องการของร่างกาย ขาดการออกกำลังกาย เช่น ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ร่างกายไม่พร้อม อดนอน ยาที่ทำให้น้ำหนักขึ้น เช่น ยาจิตเวช ยากันชัก อินซูลิน สเตียรอยด์ และโรคต่อมไร้ท่อ เช่น โรคถุงน้ำในรังไข่ กลุ่มอาการคุชชิ่ง และภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ การป้องกันและรักษาโรค หนึ่ง ออกกำลังกาย สอง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารให้ถูกต้อง สาม การใช้ยาลดน้ำหนัก เมื่อดัชนีน้ำหนักตัวมากกว่า สามสิบ หรือมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ถ้ามีโรคที่กระทบจากความอ้วน และ สี่ การรักษาด้วยการผ่าตัดเพื่อลดขนาดกระเพาะอาหาร สอง โรคความดันโลหิตสูง ความหมายของโรค ความดันโลหิต คือค่าความดันภายในหลอดเลือดแดง ซึ่งเกิดจากการบีบตัวของหัวใจ ส่งผ่านหลอดเลือด เพื่อนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย มีสองค่า คือค่าความดันตัวบน เป็นค่าความดันขณะที่หัวใจบีบตัว และค่าความดันตัวล่าง เป็นค่าความดันขณะที่หัวใจคลายตัว อาการของโรค โรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากผู้ป่วยเกินกว่าครึ่ง มักจะไม่มีอาการใดๆ จึงเป็นภัยเงียบที่กว่าจะรู้ตัวว่ามีความดันโลหิตสูง ก็เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงขึ้นแล้ว โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด กล้ามเนื้อหัวใจหนา ภาวะหัวใจวาย ภาวะไตวายเรื้อรัง หลอดเลือดสมองตีบ หรือแตก เกิดอัมพฤกษ์ อัมพาต ตามมาจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ สาเหตุของโรค มากกว่าร้อยละเก้าสิบ ไม่มีสาเหตุ มีเพียงส่วนน้อยที่มีสาเหตุ เช่น โรคของต่อมไร้ท่อบางชนิด โรคไต โรคของหลอดเลือดบางประเภท ที่ทำให้ความดันโลหิตสูงได้ ปัจจัยที่ส่งเสริมให้มีความดันโลหิตสูง มีหลายปัจจัย เช่น อายุ เพศ พันธุกรรม เชื้อชาติ ภาวะน้ำหนักตัวเกิน หรือโรคอ้วน และการรับประทานอาหารเค็มจัด เป็นต้น การป้องกันและรักษาโรค ได้แก่ ออกกำลังกายแบบแอโรบิก งดบุหรี่ ลดเครียด ลดปริมาณแอลกอฮอล์ให้อยู่ในเกณฑ์เหมาะสม รับประทานอาหารที่มีคุณภาพ และปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับยาที่ใช้อยู่ เพราะมียาบางตัวที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ปรึกษาแพทย์ถ้าต้องการใช้ยาคุมกำเนิด สาม โรคเบาหวาน ความหมายของโรค โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากการขาดฮอร์โมนอินซูลิน หรือการดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน ส่งผลให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือด ให้เป็นพลังงานของเซลล์ในร่างกาย มีความผิดปกติ หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จนเกิดน้ำตาลสะสมในเลือดปริมาณมาก หากปล่อยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะนี้เป็นเวลานาน จะทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อม เกิดโรค และอาการแทรกซ้อนขึ้น อาการของโรค อาการที่พบส่วนใหญ่ คือ ปากแห้ง กระหายน้ำมาก ปัสสาวะบ่อย หิวบ่อย น้ำหนักลดหรือเพิ่มผิดปกติ สายตาพร่ามัว เห็นภาพไม่ชัด รู้สึกเหนื่อยง่าย มีอาการชา โดยเฉพาะมือและขา บาดแผลหายยาก เป็นต้น ทั้งนี้ อาการของโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่ง จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่โรคเบาหวานประเภทที่สอง จะแสดงอาการแบบค่อยเป็นค่อยไป ส่วนโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์มักเกิดในช่วงอายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สัปดาห์ สาเหตุของโรค โรคเบาหวานมีหลายประเภท สามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภท คือ เบาหวานประเภทที่หนึ่ง เกิดจากตับอ่อน ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ เบาหวานประเภทที่สอง เกิดจากการที่ตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่เพียงพอต่อการใช้ หรือเกิดภาวะการดื้ออินซูลิน เบาหวานประเภทที่สาม เบาหวานขณะตั้งครรภ์ ซึ่งเป็นโรคเบาหวานที่พัฒนาขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์จากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน โดยที่ผู้ป่วยไม่เคยเป็นโรคเบาหวานมาก่อน การป้องกันและรักษาโรค สิ่งสำคัญของการป้องกันโรคเบาหวานทุกชนิด คือ ต้องคอยหมั่นระวังระดับน้ำตาลในเลือด และคอเลสเตอรอลให้อยู่เกณฑ์ปกติ เน้นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และสารอาหารครบถ้วน มีกากใยสูง หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ และการสูบบุหรี่ รวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรค เอ็น ซี ดี เอส ปรับพฤติกรรม ลดความเสี่ยงโรค เอ็น ซี ดี เอส การป้องกันโรค เอ็น ซี ดี เอส ทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มต้นจากตัวเรา นั่นก็คือการปรับพฤติกรรมการดำเนินชีวิต เช่น หลัก สาม อ ตัวช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยง อาหาร ลดหวานมันเค็ม กินแต่พอดี ครบห้าหมู่ แต่ละมื้อมีผักผลไม้เสมอ อารมณ์ เครียดให้พอดี มองโลกในแง่ดี เครียดมากไปจะทำให้ร่างกายแปรปรวน และออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ทำให้เป็นนิสัย จะช่วยลดอ้วนลดพุงได้ ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์